交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら、もしもあの街のどこかでチャンスがつかみたいのなら、まだ泣くのには早いよね。その前に進むしかないわ。いやいや。
สวัสดีกันด้วยนะครับนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับรายการเกมเกมเมอร์กับเกม ไม่ใช่เกมใหม่ดิเกมนี้มานานแล้วนะครับก็เป็นเกมที่มีชื่อว่าก้าวยิมออนไลน์นั่นเองนะครับ สเลดติดคอร์ นะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเกมนี้ก็ถือว่า ได้รับความนิยมในหมู่ เกมเมอร์กันเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าสูงฮะ ตอนนี้รายการของเราเห็นว่าเกมนี้มันดีเราก็จะเอามา cast กันมา ซึ่งผมได้ลองส่งคดีแล้ว ก็ทำอะไรหลายๆอย่างแล้ว เล่นนานแล้วล่ะแต่ก็เพิ่งจะเอามา cast กันนะ เราจะมาดูสีในเรื่องหลักกันก่อนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นบันทึกกระบี่ภูฟ้าซึ่งตอนนี้คนเล่นเยอะสุดแต่ก่อนนี้จะเป็นคำสาบานหงส์นะที่คนเล่น แนะนำนะฮะ เขาบอกแนะนำคือกระบี่ภูฟ้าแล้วแต่นะฮะ แต่ กระบี่ภูฟ้านี่น่าจะไปที่เมืองพันโคมนะส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น นี่ไม่แน่ใจนะเมืองอะไรแต่กระบี่นิรนามกับตำนานบัณฑิตตำนานบัณฑิตไปเฉิงตู กระบี่นิรนามไปด่านชิ่งหมิงนะฮะ ผมจะเล่นไปที่คำสาบานหงส์เพราะว่า มันแคบดีฮะ และก็มันมีร้านเหล้าแค่นั้นแหละนะฮะเราจะเล่นที่คำสาบานหงส์ คือเป็นการคือพี่น้องของพระเอกเนี่ยโดนจับตัวไปฮะ เราก็เลยต้องตามหาน้องก็เลยต้องเข้าสู่ยุทธภพและต้องการวิชานะฮะ เราจะมาดูทางเพศหญิงกันก่อนนะซึ่งการที่เอฟเฟกต์ของหน้าตานี่ก็ถือสุดยอด นะฮะ คล้ายๆ The Sims นะฮะก็ ผมว่าเกมนี้ก็ดีที่สุดในตอนนี้นะฮะเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวค่ายนี้ก็ นี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นค่ายของอะไรนะแต่ก้าวยิมน่าจะเป็น คอบอก็ไม่แน่ใจนะครับอ่านไม่ถูก พอดีว่าภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งไงฮะแรงไม่มีถุยนะฮะก็คือเราสามารถปรับหน้าตาตัวละครได้ปรับแม่งได้จากทุกอย่างนะฮะยกเว้นไอเนี่ย นะฮะมีเล็กๆแค่นั้นแหละถุยนะฮะกับไอตรงเนี้ยกระปู นะฮะเราจะมาดูที่หน้าตาเอา แดกออกแม่งนี้ สามารถปรับคิ้วได้นะฮะ ตรงแบบเหี้ยมโหดโรคจิตเด็ก ฮะเราสามารถปรับได้ตามหน้าตาของเรา แล้วแต่ว่าคนเราชอบแบบไหนนะฮะโอเค โอเคมาตานี่ หน้าตาลูกตาเป็นหน้ากากของดวงใจหรือเปล่า ถูกแล้วนะฮะเราจะสามารถปรับได้นะฮะ เราสามารถปรับให้เล็กให้ใหญ่หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ครับ ช่วงนี้ก็เสลดติดตรงคอนะฮะ ก็จะพูดติดๆขัดๆบ้างนะฮะก็เราจะเลือกที่หนวดนะฮะ ผมไม่ได้ ชอบไว้หนวดชอบไว้หนวด นี่ตรงนี้แต่เลือกไม่มันเลือกสีผมไม่ได้นะเพราะว่ามัน ต้องบังคับในการผมจะเลือกเป็นอันนี้ มันเปลี่ยนที่แล้ววะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะส่วนชุดนะฮะ เราสามารถเลือกชุดได้ทั้งหมด3แบบด้วยกัน ผมว่าอันนี้จะสวย ว่าเนี่ยเก่ง รองเท้าม่วงไม่เอาผมว่ารองเท้าสีฟ้าดีกว่า โอ้ม่วงชุดแม่งกลายเป็นอาเบะแล้วเนี่ย ม่วงแล้วก็ต้องม่วงให้สุดๆนะฮะเราจะชื่อ เฮียโอ้ยโอเคฮะเราจะใช้ชื่อว่า หลงทาง คือเกมนี้ตั้งชื่อได้แค่ครั้งคำหนึ่ง มีคนตั้งชื่อเยอะกันมากนะ หลงทางเลยใช่ป่ะเย็ดโถไอ้เหี้ยมีคนใช้ด้วย เสี่ยว จัง ไอ้สัส แม่งมีคนใช้นะฮะ ผมจะกลับมาตอนที่ชื่อได้นะฮะ แล้วก่อนตอนนี้กำลังคิดชื่ออยู่นะผมก็จะพูดถึงระบบเกมนะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะมีเอฟเฟกต์ที่ดีนะฮะดีมากเลยแหละ คือเน้นความเหมือนจริงนะการเก็บรายละเอียดนี่ถือว่าสุดยอดนะฮะเกมที่เก็บรายละเอียดค่อนข้างสูงนะฮะค่ายนี้เขาบอกว่า สุดยอด แต่ก็ไม่เท่าเวปาร์คหรอกเพราะเวปาร์คอันนี้ใช่ป่ะล่ะอะไรวะ คือ เวปาร์คนี่ เกม MMO จะเยอะนะฮะแต่เขาบอกว่า MMO เกมนี้เอฟเฟกต์ดีสุดแล้วนะ แต่เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็คง มีคนผลิตมาแล้วนะเกมดีๆอย่างเงี้ย เกมดีๆอย่างนี้ต้องเล่นกันนะฮะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวมันก็มีแหละเนาะ โอ้ ชื่อเฮียอะไรวะ จงเงียนดีกว่า จงเงียน ได้ปะจงเงียน เงียนเว้ย พิมพ์ถูกว่ากู เฮียเงียบ เงียน นะท่องยุทธเนี่ยนามฮะ ยาวไป ชิมุกุ ความหมายของชิมุกุก็คือกระปู มุกุ ได้ปะ กำลังสร้างตัวละครนะฮะน่าจะได้นะฮะชิมุกุเนี่ย โอเคฮะชิมุกุได้นะฮะแปลว่ากระปูนั่นเอง ฮะ มันเป็นคำเรียกที่สุภาพนะเราจะเข้าสู่ยุทธภพกันเลยนะฮะ ถามว่าบางคนไม่เคยดูหนังกำลังภายในหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะยุทธภพคือหาอะไรวะ นะฮะก็ผมก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะว่ายุทธภพนี่ ก็เหมือนเป็นดินแดนของชาวยุทธนะฮะ ที่อยู่ คือที่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แบบก็เป็น ยุทธจักรอะไรเงี้ยแบบเป็นเมืองอาจจะเป็นเอ๊ะแล้วยุทธภพอยู่ไหนนะฮะก็เป็นดินแดนที่ชาวยุทธท่องไปนะฮะอะไรประมาณนั้นนะฮะตามหนังสือหนังจีนอะไรเงี้ย นะฮะ เกมนี้เราก็จะเข้ามานะฮะตอนแรกฮะเอฟเฟกต์จะกากชิบหายไววอดนะฮะ นี่ฮะตามที่ท่านเห็นนะฮะว่ามันจะกระตุกหน่อยๆนะฮะ โอเค เราต้องรอสัก3 นาทีนะฮะ ระบบการเลือกการใช้ตัวละครนะฮะผมจะเลือกเป็น เอาแบบเหมือนจริงดีกว่านะไม่เอาหรอกแนะนำนี่นะ อบอุ่นนะฮะแล้วก็ใช้ไป อันนี้ไม่ต้องอ่านฮะเอาไปอ่านกันเองฮะถ้าอยากรู้นะฮะมันนานก็จะให้เรารายละเอียด แล้วก็จะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะฮะสักครู่ครับ ต้องรอประมาณสัก3-4 วินะฮะเดี๋ยวมันก็หาย เนี่ยสายหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเอฟเฟกต์ขนาดกากนะฮะผมจะ ขออนุญาตนะฮะ ปรับโหมดของผมก่อน ตั้งค่าภาพนะฮะผมจะเล่นระดับกลางนะฮะส่วนใหญ่ โอเคครับใช้เวลาปรับนานนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งฮะไม่นานมากหรอกรอสักครู่ครับ โอ้ยเหี้ยนานจังสัตว์ โอเคครับมาแล้ว ผมก็จะหน่วงๆนิดนึงนะฮะ ถ้าไม่ cast ก็เล่นสบายนะแต่ถ้า cast นี่ก็ช้าชิบหายไวบอดนะ กดยืนยันไว้ฮะผมจะเล่นอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ยอะไรแม่งวะโอ้ย ไหนเดี๋ยวผมปักเองดีกว่านะเอาเงาครึ่งหนึ่ง คุณภาพน้ำการแสดงผลก็เอาไปครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง คือไอ้พวกเงาพวกอะไรแสดงผมไม่เกี่ยวหรอกไอ้เนี่ยมันอยู่ที่มุมมองอะไรเนี่ย ไม่สนน่ะจะเล่นอย่างเงี้ยทำไม นะฮะนี่ฮะก็ พอลื่นนะผมว่าแต่คนเยอะไง โอเคครับเราจะมาตั้งค่าที่ปุ่มกดนะฮะ นะฮะโอ้โห บางคนบอกโอ้นั่นสุดยอดสดสัตว์นะฮะ โอเคฮะ โซนวิ่งนะฮะผมจะปรับเป็น Q เอ๊ะไม่ได้ดิเดินวิ่งปรับเป็น Z วิ่งเป็นนี่นะฮะ ครับไปเลยครับเราจะไปที่ไฮเทียนหลงนะฮะซึ่งก็จะวิ่งไป ซึ่งถ้าท่านกด X เหมือนผมตั้งไว้นะผมตั้งไว้มันก็จะเป็นการเดิน แต่จะเป็นเฟี้ยวหน่อยก็คือเดิน และเกมนี้เขาบอกว่ามีระบบที่ สามารถ เราล็อกเอาออกไปแล้วปุ๊บ ตัวละครของท่านสามารถอยู่ในเกมได้โอ้โห อะไรวะ เราจะชั่วพอนะ ฮะก็จะอาจจะมีกระตุกนิดหน่อยนะฮะซึ่งเมืองนี้คนเยอะนะ เยอะไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะชิบหายเลยนะ โอเคครับเราก็จะค่อยๆไปกันนะโอเคฮะมันจะให้เรามาฝึกวิชากับไอ้คนคนนี้นะ โอเคฮะเราก็จะมาฝึกวิชากับมัน โอเคฮะเราก็คลิกตามไป quest ไม่จำเป็นนะฮะเกมนี้เน้น PK ฮะ MMO ที่เน้น PK ก็ อันนี้ก็ระบบ PK ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะผมว่าก็มันดีสำหรับผมอะนะไม่รู้ใครจะว่ายังไงว่าเกมนี้มันโกงมันกากอะไรก็เรื่องแม่งนะช่างแม่ง เราจะได้ท่องยุทธภพกับวินี่มานะฮะสองอย่างแล้วก็จะไป โอเคฮะ โอเค ให้จะลงอีกรอบนะ คือเราก็ทำนั่งทำ quest ไปจนกว่าจะได้เงินสักประมาณ500อีแปะอีเตี่ยอีพ่อมึงเหี้ยอะไรก็ช่างแม่ง แล้วเราก็ใช้วิชาไป ปิดไป นะครับ หลังจากนั้นเราจะไปฟางจิ้งหรูฟางจิ้งนะฮะ เป็นคล้ายๆศิษย์พี่ของเราบทเรียนแรกคำพูดของศิษย์นะฮะ ให้ที่ลงนะฮะทำส่งภารกิจเราจะได้เงินมา ฮะ นี่เป็นอาจารย์ของเรานั่นเองเลยนะ500อีแปะนะฮะพอได้500อีแปะอย่าเพิ่งไปทำ quest ทำโครงอะไรก็ตาม ขอรับอาจารย์รับ quest ไปเลยฮะ มากดนี่แล้วก็ฝึกฝน นะฮะกดแล้วก็ไปกดที่ไหเทียนหลงอีกรอบนะฮะผมแนะนำนะแล้วก็กดซื้อขายล่ำลาตำราเล่าเรียนอะไรเนี่ย นะฮะนี่ฮะวิชาตัวเบานะฮะคือจะเพิ่ม การกระโดดของเราให้แข็งกล้าขึ้นนะฮะ แล้วก็เรียนวิชาหมัดไป ให้ครบก็จบนะฮะ อ้าวคุณเรียนวิชาอะไรมาอีกเนี่ยสองวิชาเลย หมัดเขาล่ำไล ล่ำไลอ้าวไม่กดมาสองครั้งทำไมวะ นะฮะเกมนี้มันไม่รู้ของผมมันบั๊กคนเดียวหรือว่ายังไงนะ โอเคฮะปิดไปฮะเราก็จะไปข้างนอกฮะซึ่งที่มันไม่ค่อยมีคน นะฮะไปที่มันไม่มีคนแล้วจะไปฝึกวิชากันนะ การที่เราอ่านเราสามารถทำอย่างนี้ได้นะคืออุ๊ยกระตุกชิบหายกดแม่งปึ๊บฮะพอเรา กด F9 ไป มันอาจจะไปตรงกับโปรแกรมที่ผมอัดอยู่ก็คือโปรแกรม Fab นะฮะโปรแกรมชักนั่นเองฮะ มันก็จะใช้ไม่ได้นะก็เลยต้องเปลี่ยนปุ่ม F9 ซะก่อนนะฮะ โอเคก็ถือเป็นการตัดช่วงไปแล้วไม่เป็นไร เราจะไปตั้งค่าที่ มันถ่ายวิดีโอในตัวเองได้นะก้าวยิ้มแต่ไม่สามารถที่ อัดเสียงพูดของเราไปได้นะฮะตั้งค่าปุ่มกดกันนะฮะซึ่ง การผมว่ามันก็ช้านะเพราะว่าอันนี้นะหน้าจอนะฮะเราไปที่หน้าจอ มันจะสามารถ ดูได้นะมีตัวอะไรนะฮะแถบวิชาภายใน เป้าหมายมุมมอง อื่นๆนะฮะ คีลัส F บันทึกวิดีโอนะฮะ S1 รีบกันรั่วเหี้ย ไหนว่า F9 ไปไหนเนี่ย ปุ่มชุดเร็วโอ้ไม่ได้นะปรับไม่ได้ใช้ F9 และผมก็ต้องนะฮะเราก็สามารถกด F9 แล้วเราจะไม่เห็นผู้คนนะฮะ เราจะมาฝึกวิชากันแล้วลองตีกับหมาบ้าดูดิ ตอนนี้เรายังได้ไม่ได้วิชากระโดดสวนจังหวะนะ โอเคผมจะเรียนวิชาแล้วนะโอเคเป็นวิชาตัวเบา เรียนไป วิชานี้ก็วิชาหมัดนะฮะเราก็จะให้ดูวิชานี้ก่อน นี่ฮะหมัด เราสามารถดูวิชาก็เรียนไปได้นะฮะซึ่งคลิปต่อไปผมก็ไม่เอาไอ้ตัวนี้มาเล่นหรอกนะผมมีอยู่แล้วล่ะนี่ผมมาดูการสร้างตัวละครแล้วก็อะไรหลายๆอย่างไป นะฮะ โอเค เราจะมากดที่ K นะฮะจะสามารถเปิดขึ้นมา เพื่อดูได้ว่ากูเรียนวิชาอะไรนะแล้วก็กดใส่เข้าไป ผมจะโชว์วิชาซะหน่อย ผมไม่ติดนิสัยคือผมเรียนตามลำดับวิชาหมัดนะฮะ โอเคครับเราจะไปสู้กับสุนัขบ้าเป็นสัตว์ที่กากที่สุดในเกมก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งถ้าสู้ตอนนี้ผมก็ไม่ต่างอะไรกับ นะฮะ คือแบบตอนนี้กากมากฮะขอบอกว่ากากมากเลย นะฮะซึ่งตอนนี้ถ้าเราซื้อวิชานี้ คิดดูนะครับคุณมีวิชาแรกที่ต่อยธรรมดาแค่นี้ ลดทีละสองลดทีละสองนะฮะหมามันก็คงไม่ตายนะคุณจะตายเองนะฮะขอบอก ตุ้มนี่นะฮะ ใช้การตุ้มอีกหมัดเดียวจบนะฮะ คุณก็จะพอสู้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะเก็บเขี้ยวไปขายได้นะฮะ เรื่องวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะซึ่งไม่ใช่ว่าอันนี้นะนี่ ผมให้ดูตัวผมไม่ได้ด้วยว่ะ นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมสุดยอดนะเอฟเฟกต์ก็นะฮะสุดยอดเหมือนกัน วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฮะเกมเกมเมอร์พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ